มาคือบ่
อืม คืออยู่
คือบ่
เออ
พี่ต้นไม่ใช่ว่า คุยกันกินข้าวหรือยัง ยังจ้า รักอยู่ไหม รักจ้า ผู้ใดชื่อต้น
รักแม่มึงแล้ว
ผู้ใดชื่อฟ้า
โอ้เฮ็ดหยังน้อครับอาจารย์สวัสดีครับ
เอาเอาเอาว่าข้าวไปกันไหนมากันไหนข้าว
โอ้ย
มายังเกาะ
มาขอของดีไปเที่ยวงานหมอลำครับ
โอ้ยกี่ไปเบิ่งหมอลำ
ครับ
เป็นตัวบลูพญายันนะ
ครับผมนี่ละลูกชายพญายัน
โอ้ ของดีเนาะ
ครับผม
ว่าดื้อมึนดื้อมึงกูได้ยินข่าว
ว่าดื้อปานใดดอกเขาตีคู่งานแล้วพ่อเอ้ย
นานเห็นบ่ เอาจังซี่ มาเอาน้ำมันต์ก่อน ก้มไหวลงมาก้มหัวลง
มันเด่นบ่ล่ะพ่อ
อืมอืม
แหม่เปียกเบิดบ่ได้ซักหัวไหมบ่เนาะบัดนี้
เออเอาเอาหาของดีใช่ละ
เนี่ย
ใช่เออ อันนี้นี่เป็นว่าน
บ้านหยังล่ะพ่อ
ว่านวิเศษ ว่านเป็นว่านวิเศษ
บ้านเล่นสาวติ
เป็นมหานิยมกับอยู่นี่เลขสาวกับอยู่นี่ มึงไปปุ๊บ มึงได้ทันทีเลย
<laughs> ได้หยัง
ได้ผู้สาว
ที่นึกว่าได้แพ้บ่เอา
เออ เว้ยเฝ้าไม่ได้เล่าเออโอเคเด้อ
ครับ
ไป
โอ้ขอบคุณครับผมไปดอกพ่อมื้อนั้นผมจะไปเต้นอาหาร
เออ เออไปยำดีๆยำแล้วก็คืนเลย นี่คืออะไรน้องแมว
เนี่ยเอาไปหนึ่งเลย น้องแมว
น้องแมวนี่นะ เพราะมันเป็นหวานบ่
บ่แม่นแล้ว
แม่มันกูตัวมันอม เอาเอาใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมาเองเนาะ
โอ
เออ้
ยอาการเอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้คือว่าหวานดีหวานดีมันก็เป็นจังขี้มันมีความบังแค่นี้
มึงบอกเอาแม่มันไปยังบ้านเนี่ย
โอ้ยบ่ต้องเบิ่งเลยครับนับว่าครบตีนกับมือ
นั่นนั่นนั่น กูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงเอาอย่างนั้นมันน้องแมว แค่ที่เขาบอกว่าเทวดาเพิ่นสั่งมาว่าทดสอบเบิ่งก่อน ว่าถ้ามันบ่ขังจริงเพิ่นบอกให้มึงไปสักลาย
วางสั้นบ่
เออ
โอ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา
คือบ่สักจังซี่
เขาบ่รู้ว่า มึงว่าเอาของดีมาเนาะบ่ได้บอกว่าสักลาย หมอนี่ก็เอาน้องแมวมึง
เห็นสักหน่อยได้คักดูคักมันบ่
นี่เออ
อาจารย์ อ๋อดูกะสิเสียง
เออ เมื่อหลังเมื่อหลังจะพอพาพอมาเด้อ
ครับครับครับโอ้ไปกับกันครับหาหมอก่อน
ไปไปไปเออโอ้ ไปไปตลาดไปไปไป โอ้เนาะ แม่มึงไปยันเทวดากูบอก เอาไม่เหยียบต่อเหยียบต่อเหยียบเอาเหยียบ เดี๋ยวเหยียบเอาขำเลย
โอ้ไม่ให้การสายัณห์เลยครับ มันจะไปล่างนะ